ในโลกที่ภัยคุกคามข้ามชาติและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาขีปนาวุธที่มีพิสัยยิงไกลและพลังทำลายสูงกลายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการรักษาอธิปไตยของประเทศล่าสุดประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ภายใต้รหัส SDF-55 ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญของกองทัพไทยในการเข้าสู่ยุคแห่งขีปนาวุธเชิงกลยุทธ์ระดับภูมิภาค ขีปนาวุธ SDF-55 ไม่ได้เป็นเพียงระบบอาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพในการยับยั้งภัยคุกคามการป้องปรามและการปกป้องผลประโยชน์ของชาติในระยะยาว SDF-55 คืออะไร ความลับที่เพิ่งเปิดเผย ขีปนาวุธหนัก SDF-55 เป็นโครงการลับที่พัฒนาภายใต้ความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยอาวุธขั้นสูงของไทยกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยใช้เวลาวิจัยและทดสอบนานกว่า 7 ปีจนถึงการเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการในช่วงปลายปี 2033 ชื่อ SDF ย่อมาจาก Strategic Defense Force หมายถึงกำลังรบเชิงกลยุทธ์โดยรหัส 55 สื่อถึงระยะทางทำการที่มากกว่า 5,500 กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นพิสัยยิงระดับข้ามทวีปในระดับภูมิภาค SDF-55 จึงสามารถครอบคลุมเป้าหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้และบางส่วนของตะวันออกกลาง สมรรถนะทางเทคนิค อานุภาพที่น่าหวั่นเกรง SDF-55 ได้รับการออกแบบให้สามารถติดหัวรบได้หลากหลายรูปแบบทั้งหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะและหัวรบพลังงานสูงแบบเทอร์โมบาริกน้ำหนักของหัวรบสูงสุดได้ถึง 2,500 กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอสำหรับทำลายเป้าหมายระดับเมืองหรือฐานทัพขนาดใหญ่ ระบบนำวิถีของ SDF-55 เป็นแบบไฮบริดใช้การนำทางด้วยดาวเทียม GPS GLONASS รวมกับระบบอินฟราเรดและเรดาร์ปลายทางทำให้มีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 10 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากในกลุ่มขีปนาวุธหนัก ความเร็วของขีปนาวุธสามารถเร่งได้ถึงระดับมัค 8 หรือมากกว่า 9,800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ระบบต่อต้านของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสต่ำในการสกัดก่อนถึงเป้าหมาย การออกแบบและระบบยิง SDF-55 ถูกติดตั้งบนแพลตฟอร์มแบบเคลื่อนที่ซึ่งเป็นรถลำเลียงขนาดใหญ่ที่สามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ระบบยิงสามารถติดตั้งได้ทั้งบนภาคพื้นดินและในอนาคตอาจรองรับการปล่อยจากเรือหรืออากาศยานขนาดใหญ่ การยิงสามารถควบคุมจากศูนย์บัญชาการระยะไกลได้และสามารถตั้งโปรแกรมเป้าหมายล่วงหน้าหลายจุดในภารกิจเดียวซึ่งทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้พร้อมกันหลายแห่งและลดเวลาตอบสนองของฝ่ายตรงข้าม ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของ SDF-55 ขีปนาวุธ SDF-55 ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการรุกรานแต่เป็นเครื่องมือป้องกันประเทศขั้นสูงสุดโดยเฉพาะในกรณีที่เกิดการรุกรานทางทหารหรือการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเช่นโรงไฟฟ้าสนามบินศูนย์บัญชาการกลาง ความสามารถในการโจมตีเป้าหมายในระยะไกลช่วยให้ประเทศไทยมีพลังการยับยั้ง Deterrence Power ต่อประเทศที่อาจคิดคุกคามอธิปไตยทั้งในทางทหารเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยี นอกจากนี้ SDF-55 ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมกลาโหมไทย และความสามารถในการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาวของรัฐบาลในการสร้างความมั่นคงแบบยั่งยืน การตอบสนองจากนานาชาติ หลังการเปิดเผยเกี่ยวกับขีปนาวุธ SDF-55 ประเทศเพื่อนบ้านและชาติมหาอำนาจได้ติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดหลายฝ่ายแสดงความกังวลว่าการพัฒนาอาวุธดังกล่าวอาจกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธในภูมิภาค แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีเสียงชื่นชมถึงความสามารถของไทยที่สามารถพัฒนาขีปนาวุธเชิงยุทธศาสตร์ได้ด้วยตนเอง และเรียกร้องให้ไทยมีบทบาทนำในการรักษาสมดุลและสันติภาพของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รัฐบาลไทยได้ออกแถลงการยืนยันว่า SDF-55 มีเป้าหมายเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น และไม่มีแผนจะใช้งานในลักษณะเชิงรุกยกเว้นกรณีที่อธิปไตยถูกรุกรานอย่างรุนแรง อนาคตของโครงการ SDF ก้าวต่อไปของไทย ขณะนี้กองทัพไทยมีแผนพัฒนา SDF-55 รุ่นถัดไปที่มีระบบนำวิถีอัจฉริยะยิ่งขึ้น และรองรับหัวรบหลายลูกในขีปนาวุธเดี่ยว เมลซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าสำหรับการป้องปรามในอนาคต ในระยะยาวอาจมีการจัดตั้งเครือข่ายขีปนาวุธหลายจุดทั่วประเทศ และเชื่อมโยงด้วยระบบควบคุมกลางแบบ AI ทำให้สามารถประเมินภัยคุกคาม และสั่งยิงตอบโต้ได้ภายในไม่กี่วินาที ประเทศไทยยังวางเป้าหมายในการใช้ความรู้จาก SDF-55 เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีด้านอวกาศ และดาวเทียมเชิงป้องกันรวมถึงสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านวิศวกรรมขั้นสูงให้แก่ภาคเอกชนและการศึกษา สรุป SDF-55 ความภาคภูมิใจของชาติไทย ขีปนาวุธหนัก SDF-55 ไม่เพียงเป็นผลงานของวิศวกรไทย แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการก้าวสู่ระดับสากลด้านความมั่นคงกองทัพไทยไม่ใช่เพียงผู้รับเทคโนโลยีจากต่างชาติอีกต่อไป แต่สามารถพัฒนานำเข้าทดลองและใช้งานอย่างเป็นระบบได้ด้วยตัวเอง เมื่อขีปนาวุธ SDF-55 ประจำการเต็มรูปแบบประเทศไทยจะกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีระบบป้องกันตนเองขั้นสูงระดับนี้และเป็นหลักประกันสำคัญต่ออธิปไตยและสันติภาพของชาติไทยในอนาคต